สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยนะคะ คลิปนี้บิวก็จะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกสี่ จากเจ๊ฟองเบียร์กันนะคะ เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่างวดนี้เจ๊ฟองเบียร์จะมีเลขเด็ดเลขดังอะไรให้พวกเราบ้าง
ให้ไปซื้อสามตัวนี้นะคะเลขมงคลนะคะลุ้นลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวค่ะลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะ อาจารย์ให้ตัวนี้นะคะสองตัวนี้นะคะเป็นตัวเด่นนะคะแปดสองนะคะแปดสองสวยนะคะ
ต้องขอขอบคุณแนวทางรัฐบาลจากเจ๊ฟองเบียร์ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนไม่อยากพลาดแนวทางเด็ดๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยด้วยนะคะ รับรองว่าทุกคนจะไม่พลาดแนวทางรัฐบาลเด็ดๆ แม่นๆแบบนี้แน่นอนค่ะ